คือแตงโม สวัสดีค่ะ สวนผักรอบบ้านนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูผักรอบๆบ้านกันนะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้กันค่ะ พอดีว่าวันนี้เราพาเด็กๆมาขับรถเล่นนะคะ แล้วคุณพ่อก็บอกว่าไหนๆก็ขับมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูร้านต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปต้นไม้ต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูทำนาของที่นี่นะคะ วิวข้างทางก็จะเขียวขจีสวยงามแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้างค่ะที่นี่ค่อนข้างจะมีต้นไม้พวกใช้ประดับเพื่อความสวยงามซะส่วนใหญ่นะคะ กระบองเพชรตรงนี้ดูสีสันสวยงาม แปลกตาดี น่ารักไปอีกแบบค่ะช่วงนี้เป็นหน้าร้อน สงสัยว่าคนญี่ปุ่นจะนิยมปลูกกระบองเพชรค่ะ เนื่องจากเราเห็นมีกระบองเพชรอยู่ในร้านเยอะมาก และก็หลายๆที่มักมีกระบองเพชรวางขายอยู่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้แกรมมาโตสีเขียวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรายังไม่พร้อมสำหรับการปลูกไม้ประดับ แต่ก็ได้ต้นมะเดื่อฝรั่งมาสองต้นค่ะ ตั้งใจว่าจะเอามาให้เด็กๆช่วยกันปลูกค่ะ งั้นเราขออนุญาตตัดภาพกลับไปให้เด็กๆปลูกต้นมะเดื่อฝรั่งกันนะคะ พี่จุนเขาทำเองทุกขั้นตอนการปลูกเลยค่ะ ตั้งแต่การขุดดิน แต่ก็ไม่ได้ขุดคนเดียวนะคะ เราเองก็ช่วยขุด แต่ว่าทุกขั้นตอนการปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนลงมือทำเองหมดเลยค่ะ ครั้งหน้าเราคงต้องไปหาจอบเล็กๆ ไว้เป็นเครื่องมือประจำตัวของพี่จุนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเอาดินรองก้นหลุมก่อนปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินสำเร็จรูปค่ะ หลังจากนั้นก็เอาต้นมะเดื่อฝรั่งลงปลูกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเอาดินลงกลบนะคะ สู้ๆนะคะพี่จุนของแม่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาเดี๋ยวให้เขากลบให้เสร็จค่ะ หลังจากนั้นเราจะให้หน้าที่การรดน้ำต้นไม้เป็นของพี่จุนเหมือนเดิมค่ะ พี่จุนค่อนข้างจะจริงจังมากนะคะ กับการปลูกต้นไม้ ชอบมาก ตอนนี้น้องมาหลับอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงมาปลูกนะคะ รอตื่นอีกทีถึงจะมาปลูกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกมะเดื่อฝรั่งของพี่จุนค่ะ แล้วก็หน้าที่ในการรดน้ำต้นมะเดื่อฝรั่งในทุกๆวันก็จะเป็นหน้าที่ของพี่จุนกับน้องมาเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของน้องมาแล้วนะคะ น้องมาเองยังไม่เก่งค่ะ แม่ต้องช่วยในการปลูกทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ แต่ว่าให้เขามีส่วนร่วมในการปลูกค่ะ
อืมเก่งอ่ะ จะจะจะ จะจะจะให้ เอานี่ใส่เอาดินใส่แล้วค่ะ เฮ้ย ดินใส่
น้องมาค่อนข้างจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยพูดค่ะ จะพูดภาษาญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่
อันนี้มะเดื่อ มะเดื่อ พูดหน่อยเร็วมะเดื่อ มะเดื่อ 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 ไม้อ่ะน้องมา เอาลง
ตรงที่เห็นอยู่ที่เหมือนหินนะคะนี่เป็นหลังคาเก่านะคะ
เก่งค่ะเก่ง
สมัยก่อนถ้าเกิดเขาเปลี่ยนหลังคาแล้วเขาก็จะเอามาวางเรียงเรียงแถวๆตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นต้นไม้เต็มไปหมดค่ะ แล้วตอนเรามาอยู่ใหม่ๆก็คือได้มีการตัดต้นไม้ทิ้ง บริเวณรอบๆหมดนะคะ ทีนี้พวกหินพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะปลูกเป็นต้นไม้ที่ออกผลนะคะ เพื่อจะให้เด็กได้กินได้ด้วยค่ะ เราคิดว่าถ้ามะเดื่อฝรั่งไม่ตายซะก่อนวันหนึ่งที่เขาออกลูกมา แล้วเด็กๆได้เก็บกิน เขาจะได้ภาคภูมิใจค่ะว่ามะเดื่อฝรั่งสองต้นนี้พวกเขาทั้งสองเป็นคนช่วยกันปลูกค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ